ดอกกุหลาบกิ่งมันร่วงโรยไม่พร้อมกันนะคะ หนูก็จะตัดกิ่งที่มันจะร่วงโรยให้ดูนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เนี่ย ตัดออกไปเลยนะคะ เนี่ย ก่อนฝนจะมา ตอนเที่ยงๆนี่ค่ะเนี่ย ตัดประมาณนี้ค่ะ สามสี่ก้านใบนี่ค่ะ ตัดเลยขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้กุหลาบเลื้อยนะคะ วิธีตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อย ตัดไม่ยากค่ะ ถามว่าตัดแล้วต้องเอายาอะไรป้ายไหม ไม่ต้องค่ะ เขา รักษาตัวของเขาเอง เนี่ย โอ้ย เกี่ยวเสื้อผ้าหมดเลย ก่อนฝนมาตัดก่อน ดอกไหนมันสวยก็เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ ดอกที่มันร่วงหมดอายุแล้วเนี่ย ตัดลงไปเลย นี่ค่ะเนี่ย อันนี้ด้วยเนี่ย ตัดเหลือให้แค่นี้ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวตาใหม่มันก็จะแตกมาตรงนี้ พวกนี้ไม่ใช่กิ่งกระโดงไม่เป็นไรค่ะ กุหลาบเลื้อยมันจะไม่เหมือนกุหลาบพุ่มนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดไม่ยากหรอกค่ะ ไม่ต้องไปนับหนึ่งสองสามก้านใบอ่ะ ตัด ลงไปเลยได้เลย นี่ค่ะ ดอกที่จะหมดอายุนะคะ นี่ ข้างบ้านนี่ต้อง <laughs> ให้เรียบร้อยหน่อย นี่ค่ะ ดอกที่มันงามเราก็ปล่อยไว้ อันไหนมันอยู่สูงก็เอาบันไดขึ้นไปปีนแล้วกันค่ะ หนูจะตัดอันที่ต่ำๆให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ เวลาตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยนะคะ ประมาณนี้แหละ <coughs> เนี่ย ดอกที่มันไม่งามก็เด็ดทิ้งค่ะ เพราะว่ามันยังเหลือดอกที่งามๆอยู่ใช่ไหม อ้าว ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ตรงนู้นค่ะ หมดเยอะเลย เดี๋ยวต้องไปหาบันไดมาปีนแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัดแป๊บเดียวค่ะไม่ยากหรอกค่ะ เพราะเราไม่ต้องไปนับไปอะไร ก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดออกมาเยอะเลยนะคะ กิ่งที่เก่าๆไม่แข็งแรงหนูก็ตัดทิ้งนะคะ เนี่ยบางเบาเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงกิ่งแล้วก็รอกิ่งกระโดงนะคะ ปีนี้ ตัดทิ้งเยอะเลยค่ะ กิ่งเก่าๆแก่ๆที่ไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งได้นะคะ อย่าเสียดายค่ะ เอาไว้แต่กิ่งใหม่ของปีที่แล้วนะคะ หรือเมื่อเมื่อเมื่อสองปีก่อนอย่างเงี้ยหนึ่งปีก่อนสองปีก่อนนะคะ เก่าๆแก่ๆมากๆก็ตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ตัดลงมาเยอะเลยค่ะ ได้ไปแล้วถุงหนึ่งนะคะ <coughs> เรียบร้อยค่ะ เบา ก็ต่อไปก็รับ แดดรับลมได้ดีนะคะ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ ถ้าตัดแล้วอ่ะ ใส่ปุ๋ยได้เลย อันนี้เหลือไว้หน่อยเพราะว่าเสียดายดอกนะคะ เหลือไว้หน่อย ดอกเสร็จเป็นหนึ่งรอบ ก็เหลือพวกนี้นะคะ อันไหนที่ดอกไม่สวยก็เอาออกไปได้ค่ะ ออกไปได้ ตัดออกเยอะมากนะคะ เนี่ยกิ่งเก่าๆแก่ๆนี่หนูตัดเยอะเลยนะคะ มันไม่ค่อยดอกหนูก็เลยตัดทิ้งนี่ค่ะ ยาวมากนะคะ ยาวเป็นเม็ดสองเม็ดหนูก็ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย กิ่งเก่ากิ่งแก่เลยนะคะ หลายปีแล้ว เนี่ยค่ะ ยาวมากเลยนะคะ ยาวเป็นสองเมตรได้หนูตัดทิ้งนะคะ ตัดออกมาเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เก่าๆแก่ๆอย่าเสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเดือนห้าเดือนหกเนี่ย ช่วงนี้มันจะต้องแตกกิ่งกระโดงกิ่งใหม่มานะคะ ตัดกิ่งเก่าออกกิ่งใหม่จะได้เกิดนะคะ ถ้ากิ่งเก่าไม่ออกกิ่งใหม่ก็จะไม่พุ่งนะคะ ก็แนะนำให้ตัดกิ่งเก่าทิ้งนะคะ ที่ไม่แข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยติดดอกให้เท่าไหร่ <coughs> ตัดทิ้งนะคะ อย่างเนี้ย กิ่งเก่าเนี่ยค่ะ กิ่งเก่ายาว ยาวจากนี่มานี่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะตัดทิ้งนะคะ กิ่งเก่าเมื่อสองสามปีแล้วเนี่ย จะตัดทิ้งตัดออก จะเอาใหม่ใหม่ของปีที่แล้วนะคะ กิ่งที่งามๆตรงๆเนี่ยจะเอาไว้ อะไรที่มันเกะกะเก้งก้างเหรอ ก็จะตัดทิ้งนะคะ จะตัดตั้งแต่โคนนี่แหละ นี่ค่ะ ตัดทิ้ง ไม่เสียดายนะคะ อย่าไปเสียดายมันค่ะ ตัดทุกปีนะคะ ถ้าช่วงตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะมีทั้งช่วงหน้าร้อนและหน้าหนาวนะคะ อย่าไปคิดเยอะค่ะ จัดการออกมาเลย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยโล่งเลยนะคะเนี่ย ลมพัดผ่านได้ดี แดดส่องได้ดี เดี๋ยวต่อไปเราก็คอยกิ่งใหม่นะคะ คอยกิ่งใหม่ ถามว่าโอ้ยถ้ามันไม่แตกแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยไม่ได้ <laughs> ถ้ามันไม่แตก แต่โอกาสที่มันจะมานะมีค่ะ ยังไงก็ต้องคอยนะคะ ตัดทิ้งค่ะ ตัดออกนะคะ กิ่งเก่าค่ะ อันนี้คือแนะนำนะคะ แนะนำ นี่ตัดได้สองถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นนี้ค่ะ ก็วันนี้ตัดแต่งกิ่งเลยนะคะ ไม่เสียเวลาไหนๆฝนก็จะตกแล้วก็ทำการ ตัดออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จประมาณหนึ่ง กำลังดูนะคะ ส่องดูว่าอันไหน เก่าพอจะตัดออกได้หนูก็จะตัดออกไปเลยนะคะ <coughs> อันนี้ก็เก่าค่ะ เก่ามากแล้วเนี่ยกำลังคิดว่าจะเอาออกหรือจะเอาไว้นะคะ อันเนี้ย กิ่งเนี่ยค่ะ อันนี้กิ่งใหม่ของปีที่แล้วนะคะ กิ่งใหม่ของปีที่แล้ว ก็เดี๋ยวเก็บก่อนแค่นี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู เราดูทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันไหนมันไม่ใช่มันไม่เหมาะเราค่อยเอาออกได้ค่ะ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บกวาดพวกนี้ก่อนนะคะ